สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าแมวพามาชมน้ำตก พอทุกคนคิดว่าคิดถึงสมุย ทุกคนก็จะคิดถึงเฉพาะอะไรรู้ไหมทะเลชายหาด อันนี้คือวัดน้ำตกหินลาดนะคะ ที่นี่จะมีผู้คนมากมายนะ มาบวชชี มาปฏิบัติธรรมนะ เยอะมากนะคะทุกคน อย่าคิดว่ามันมีแต่ทะเลสิน้ำตกมันก็มีนะภูเขามันก็มี เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปเดินดูบริเวณรอบๆของวัดนะคะ อันนี้คือเข้ามาในบริเวณของสำนักปฏิบัติธรรมนะคะ ทุกคน จะร่มรื่นมากนะคะธรรมชาติ คือจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่บริเวณน้ำตกเนาะมัน